ค่ะ ค่ะ หวัดดีนะคะ หวัดดีเอฟซีสู่ผู้สู่คน เอา ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ค่ะ เป็นมื้อสันวันดี วันที่ 16 พฤษภา 2567 นะคะ รำบวงสรวง รำถวายองค์ปู่องค์ย่าเฮาเรียบร้อยนะคะ รำถวายที่หอปู่ชีปะขาวค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็แม่ครูก็ได้นำผลหมากรากไม้นะคะ ทีมงานของเฮาเตรียมเรียบร้อย แล้วก็สิถวายปัจจุปัจจัยพร้อมกับพวงมาหลอกมาลัยที่เอฟซีเพิ่นร่วมบุญมานะคะ
ครับ
ร่วมบุญมาเพื่อจะได้สร้างมหาเจดีย์ค่ะ มหาเจดีย์พร้อมกับองค์ ให้ว่าองค์พญานาคเก้าเศียรนะคะ เก้าเศียรหนึ่งองค์กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
บัดนี้ลูกหลานก็สิว่าสิขอเบิกบุญปู่เท่านั้นนะคะ มื้อนี้ก็รอฟังโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วแต่บุญไผมัน แข่งกันบ่มีได้ คือปู่ว่านั่นล่ะ ฟังเสียงปู่นะคะ ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง ผู้หัวแก้วกาไก่ ผู้หัวแก้วกาทิพย์ มื้อนี้เป็นวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ผู้ข้าขอเบิกบุญเพื่อลูกเพื่อหลานได้เฮ็ดได้สร้าง บ่แม่นจะเว้า บ่แม่นจะว่าเด้อปู่เด้อ
เออ มาเขียนจักบาท
สาธุ สาธุครับปู่
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าของสักการะกราบไหว้คือไผคือว่าทุกพระองค์ วันนี้เป็นมื้อสันวันดี วันนี้เป็นวันแห่งความสุข วันนี้เป็นวันแห่งโชคลาภเนาะ วันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา วันนี้คาบลูกและคาบดอก
ครับปู่
แล้วก็คาบพ่อคาบแม่มันนำ โอ้ย บ่ได้คาบหลายคาบหลาย มือคาบเช้า มือคาบแลง คาบบ่ายเนาะ แต่ว่าปู่ตาจะสรุปให้ง่ายๆ เนาะ
ค่ะปู่
มื้อนี้เป็นวันที่ 16 พ.ค. 2567 เป็นวันที่ลูกหลานรอคอย อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงหมาน อยากไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจะได้นำมาใช้หนี้สิน เพื่อจะได้เอามาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างว่าซั่น เว้าง่ายๆ คือพ่อจะเว้ายากหลายว่าซั่น พ่อก็เป็นคนเว้าง่ายเด้อเด้อ
ครับปู่
บ่ได้เว้ากับลูกกับหลานยากดอก เพียงแต่ลูกหลานก็อยากฟังเสียงปู่ตา ผัดว่า มื้อสำคัญคือพ่อเบรกดีแล้ว บักเขืออื่นมันไปใส่เบรกเรียบร้อย เยี่ยม
ครับ
อยากโชว์งานก็เรื่องเยี่ยม
งานอยู่บ่ปู่
อยากงานจักหน่อยคือไปขึ้นได้เด้อ
ครับ
เสียบอกเอ๊ะเบรกก็บ่ทันดีปานใด
ครับ ครับ
คือหยังแตงโม
จ้าปู่
แน่นเอื้อ แน่นเอื้อ บ่แค่เอื้อก็แน่นเอื้อ เออ สำหรับอึ้งย่างขาเหนียงก็แน่นเอื้อ
บ่ให้ขี่ต่อแม่นบ่ปู่
แน่นเอื้อ
แน่นเอื้อ
ของเยี่ยมก็แน่นเอื้อเยี่ยม
สาธุ
ของแม่ครู แกใช้รถ 10 ล้อมา
โอ้ สาธุ แกรถ 10 ล้อมา
แกใช้รถ 10 ล้อมา ผู้ใดของแม่ครูแน่นเอื้อ แน่นเอื้อ
สาธุ สาธุปู่
คันบ่แกใช้รถ 10 ล้อนะเยี่ยม บ่พอแก่กัน เพราะฉะนั้น ถ้าแม่ครูเอาใช้รถบักเว้นพอมาน่ะ ไม่ผ่าน ไม่ได้ครบคน ใช้รถแดงพอ โอ้ย จะใช้ของมันคันน้อย ใช้รถ 10 ล้อมาเลย
ใช้รถ 10 ล้อมาเลย
ใช้ 10 ล้อ 10 ล้อ 10 ล้อมาเลย คือบอกเอ๋
ครับ
คำว่า 10 ล้อ จำไว้ให้ดีเด้อ
ครับปู่
แม้แต่ก้อนหิน เขายังแก่มาได้
ครับ
ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดบ้านเฮ็ดของแม่นบ่
ครับ
เขาก็ต้องเอาหินมารองซะก่อน จั่งจะเป็นบ้านเป็นเฮือนได้ การย้อนรถ 10 ล้อแก่มา คันรถ 2 ล้อมาสิแก่มาได้ เรื่อง 4 ล้อก็แก่มาบ่ได้ มันบ่แล้วง่าย
ครับ
คันรถ 10 ล้อนี่แน่นเอียด แน่นเอียด
โอ้ สาธุ สาธุ
จำไว้ กะลำไร
ครับ
เรื่องเฮือนเฮ็ดซาน ไปหาอ่างคอรอคือแรรถคันน้อยๆ เนี่ย ไปเอาคัน 10 ล้อมาเลย
ครับปู่
ปู่นี่ตกลงกับปู่ตาว่าจะซื้อแล้วแต่เจ้า แม่ครูลงไปเอาได้หลายๆ ว่าซั่น แต่ว่าบัดนี้ ปู่ตาก็นับบ่ได้เหมือนเดิมมันหลายก็ยังว่าได้ชั่งเอา
ครับ
ชั่งเอา ได้ 19 กิโล บัดที่นี่ 19 กิโล บัดนี้ มันก็หลายอยู่เด้อ
ครับ
ต้องเอารถ 10 ล้อไปแก่มา
ครับปู่
รถ 10 ล้อ แม่ครูว่าพอดีแหละ ได้คบกันอยู่กับอีพ่อว่าซั่น รถ 10 ล้อแก่มาเลย เอารถ 10 ล้อแก่ ให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทานเด้ออีพ่อเด้อ งานแฮงหลายอยู่ข้างหน้าว่าซั่น แม่ครูว่า พ่อก็เลยเห็นด้วยเรื่อง
ครับปู่
เห็นด้วยว่าอ่ะรถสิบล้อนั่นน่ะมันจะเรียนเฉียวเดียวได้เรื่อง
ครับ
บ่ได้เรียนสองเฉียวหรือเฉียวเดียวพอ
บ่ได้ไปกลับกันบ่ปู่
ไม่ได้ไปกลับเลยเที่ยวเดียวพอแต่ยังว่าเที่ยวเดียวเยี่ยมบ่มือของเที่ยวหรอก
ครับปู่
เที่ยวเดียวน่ะลูกร้านคือร้ายปานไหนเรื่อง ลูกร้านมาร้ายปานไหน
โอ้หลายแล้วปู่เต็มวัดได้มื้อนี้แล้ว
โอ้ ร้ายกับพ่อ
พ่อติปู่
รถสิบล้อนั่นน่ะ ร้องเบิ้งบอกเสียเออ
ครับปู่
แต่ว่าผู้แก่นี่บ่หวาดบ่ไหวเมื่อย
ครับ
หลายหลาย หลายคักหลายเงินลูกหลานพ่อเอามันป่านนั่นแหละคือมันถือใจคนครับ
ครับ ครับ
ช่างคนตุ้มนั่นแค่นี้นะ ตุ้มจะมือเข้า เลี้ยวล้วน เอฟคือร่วมบุญมาปะโถ เรื่องมาเวลาได้ไปเขียนเรื่อง
ครับพยานอาจจะคือถวาย FC แล้วถวายปู่ครับปู่
ไปคือโค้งไปคือโค้งไปคือท้ายบ่รู้บอกเสียอื่นรู้
ครับปู่
โอ้เรื่องขยันคักรู้ได้คือรู้
ครับปู่ ครับ
รู้เอฟคือขายวูนเห็นไหม เหมือนหางว่าวเลยแสดงว่านี่แหละลูกร้าน ร่วมกันข้างเมืองสวรรค์เห็นบอก
ครับปู่
เนี่ยเห็นบอกได้คือได้เขียง
ยังบ่แล้ว ปู่ยังบ่แล้วเด้อปู่เด้อเหลือหลายครับปู่
บ่ทันแล้วก็บ่เป็นหยังมือรุ่นจังว่ากันไม่เรื่อง
ครับ ครับปู่
มันเฮ็ดบ่ทันเนาะ
ครับ
ว่ามันหางวาวเหนือจับกันขึ้นเมืองสวรรค์เปิดก็คือได้คือป่านหางวาวคุณลือลูกร้านนี่แหละจะให้อ่านได้ยังไงพ่อขอถามลูก
ครับ ครับปู่
ผู้ลางคนว่าบ่ได้เงินคือเจ้าของ แต่ว่าบ่ได้เงินยืมเขาก็เขียนให้คือเก่าแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะ รูดบาทเดียวรูดบาทเดียว รูดบาทเดียว
รูดบาทเดียว
รูดบาทเดียวลูกร้านก็ได้หมดทุกคนนั่นแหละเนาะ
สาธุสาธุปู่
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันมือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา กิจการงานให้เจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อรู้ถึงมือแห้งเอา คืองานนักน้อยโอ้โหถามว่าเดี๋ยวพ่อถือรูดที่ เรื่องรูดนั้นเรื่อง
ครับ ดูดได้ติปู่
รูดเก้าบ่เรื่อง
ดูดเก้าติปู่
เก้ากระยือซึบกระยือพอกับยังบอกแค่ไหนเรื่องคุณ
ครับปู่
ว่ามันบ่เคยมันรูดบ่ได้หรอก
ครับ
ขั้นกูจะรูดบัตรเดียวรูด บัตรเดียวเรื่องรูดบัตรเดียว
สาธุสาธุปู่
ได้คือ นั่นแหละลูกหลานมันหลายคน คอยคิดคอยสั่งไปแล้วลูกเด้อ คอยสั่งไป กูเล็กๆน้อยๆไปนั่นนะ อันนี้ กราบข้าระวะปูจ่าปูคือพระขาวนางอ่อนนิชาคำนกคุ้มนายเสรีนายชนะทัศน์พ่วงระยับ ขอ ถวายพระสงฆ์ค่ะ ขอแจ้งขันข้าระวะอีพอว่ากันให้นางอ่อนนิชาคำนกคุ้มมือโขกมือดาบมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อ ขี่รถกลับไปจะกลับมาหาพ่ออีกว่าซั่น คือนั่งอ่อนนี่ค่าข้ามหกกลุ่มน่ะเริ่ม
อยากเฮ็ดกับข้าวอีกติปู่
เออ มื้อนี้คือกับข้าวคือพ่อกินแซ่บอยู่
ครับ
อยากกลับมาก็กลับมา คือพ่อเหมาให้เราเด้อ เครื่องบินละ ลำ 970 นั่น
ลำ 970
ลำนั่นละลืม
ครับปู่
ลำ 97 นั่นละลืม 97 นั่นละ
ครับ
พากันจำได้บ่เด้อ
จำได้อยู่ครับ
หาจำได้ก็คือเขา
สาธุ
มันบ่ยากคือ อันนี้ เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโม ขอแขกคุ้มข้างบุญ หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมา มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกๆ คนนะลูกนะ จะเริ่ม จะเริ่ม อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโม นั่งช่องมือร่วมกันมหาเจดีย์ มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ เด้อ ผู้นั้นคนพ่อกับพ่อได้อ่าน ผู้นั้นคนก็ร่วมรับขันไป ฝากปู่ตามาเนาะ รู้สึกมือแห้ง จะเริ่ม จะเริ่ม ผู้ลูกก็ได้ อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้ นางวรรณภา นางสุพรรณอนัญญา นางพัชเนตร นางประมวล มือโคกมือดาบ มือโคกมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกๆ คน จะเดิน จะเดินนะลูกนะ อันนี้ชฎาพรจารักษ์ เช้ามือนี้ว่าปือคือ มือโคกมือดาบ มือโคกมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ เว้าหลายบ่ได้ลืม
ครับ
มันสิบ่ทันเวลา สิไปขึ้นเครื่อง
ครับปู่
จากช่องไอ้ เอาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมา ขอให้ลูกหลานจงเจริญทั่วหน้าทั่วตานะลูกนะ เฮงๆ กับรวยๆ นางแสงอรุณ กันหากิจ ขอกราบคารวะ ขอสาธุสร้างบุญ